สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะโดยเฉพาะไพ่หมอนะจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนนะคะกุมภาพันธ์ 2569 นะคะจะเป็นของราศีมีนนะคะจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะสำหรับใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนเนาะหมอนิ่มรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเข้าใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอนิ่มสักนิดหนึ่งนะคะเม้นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะการดูดวงของหมอนิ่มเป็นการดูดวงแบบว่าเป็น guideline หรือแนวทางเฉยๆนะคะคุณไม่ต้องดูแล้วไปซีเรียสหรือเก็บไปคิดมากจนนอนไม่หลับเนาะสิ่งที่หมอบอกเม้นรับแต่กำลังใจพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะสำหรับใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะรบกวนอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนึกถึงพลังงานสิ่งที่คุณอยากทราบนะคะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะหมอขออนุญาตจับไพ่นะดึงดูดแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ในตรงนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะในเดือนกุมภาพันธ์เนาะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะดึงดูดแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะไม่รับพลังใจกำลังงานด้านที่ดีไปค่ะ อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วหมอขออนุญาตนะคะเปิดไพ่สำหรับชาวราศีมีนเนาะประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะเรามาดูกันเลยเนาะ โอเค ไพ่ขึ้นค่อนข้างจะสวยนะคะในเรื่องการงานการเงินตั้งแต่ต้นเดือนเนี้ยหรือว่าประมาณปลายเดือนมกราไปนะคะคุณจะต้องเร่งรีบในเรื่องการทำงานนะคะหรือบางคนบางกรณีต้องรีบสร้างยอดหรือบางคนบางกรณีนะคะต้องพบปะเจรจาลูกค้าหรือการพูดคุยถ้าเกิดใครทำงานเกี่ยวกับด้าน การออกสื่อสารโซเชียลโฆษณาอะไรต่างๆนะคุณต้องรีบทำนะคะเนาะมันจะได้ไม่มีงานเขาเรียกอะไรมันจะได้มีงานที่แบบราบรื่นไม่ต้องมาเพิ่มพูนงานทำให้เรารู้สึกเครียดหรือกดดันตัวเองนะคะในช่วงต้นเดือนของกุมภาพันธ์เนาะต้องระวังไว้นิดนึงการงานนะคะอาจจะเป็นงานเร่งรีบต้องใช้ความคิดใช้สมองหรือว่าใช้ในการ ออกตัวแบบนะคะหรือตัวอย่างนะคะหรือการออกแบบความรู้ต่างๆนะคะต้องขมักเขม้นหรือเคร่งเครียดนิดนึงเนาะในช่วงนี้นะคะสิ่งที่หมอบอกเรื่องการงานการงานดีค่ะผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูดีหรือคนมีคนเข้ามาสนับสนุนหรือช่วยเหลือในการ support หรือใครหวังที่จะแบบ อยากมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องการงานคุณนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จในกลางเดือนนี้เนาะสิ่งที่หมอบอกอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะอาจจะทำอะไรแบบว่า กับเพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ค่อยถูกคอถูกใจกันบ้างในบางคนบางกรณีนะคะหรือบางคนบางกรณีแบบว่ามนุษย์ป้ามนุษย์ลุงเนี่ยค่ะเห็นเราทำดีกว่าอะไรกว่าอาจจะไม่ชอบใจคุณเป็นเรื่องปกตินะคะอันนี้ไม่ต้องไปคิดมากกังวลปล่อยเข้าไปค่ะมาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะถ้าเกิดใครที่แบบว่ายุติจบความสัมพันธ์แล้วมีโอกาสได้ดีลใจนะคะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือเป็นคนที่เรารู้สึกว่ามองกันไว้สักพักระยะหนึ่งแล้วอยู่ดีๆเกิดการปิ๊งปังขึ้นมาก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะหรือตัวเราเองถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวที่เลิกลากันไปแล้วมีเกณฑ์บางคนบางกรณีนะหมอจะบอกแค่บางคนนะคะอาจจะมีเกณฑ์ปรับปรุงตัวหรือขอโอกาสกลับมาแก้ไขนะคะหรือเราไปต่อกันได้ในการ return ก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกประมาณนี้ค่ะมาดูในด้านของคนที่โสด ไม่สนิทความสัมพันธ์ในชัดเจนในช่วงนี้ค่ะไม่อยากมีใครเข้ามาไม่อยากดึงใครเข้ามาให้เป็นพันธะให้เป็นภาระในชีวิตคู่นะคะรู้สึกเบื่ออยากอยู่คนเดียวสักพักอยากไปเที่ยวไหนอยากไปหรือสะพายเป้แบกกระเป๋าขึ้นเหนือล่องใต้ไปเที่ยวสถานที่ที่เราชอบไปเนาะสิ่งที่หมอบอกประมาณนั้นนะคะคุณจะรู้สึกสบายใจกับการใช้ชีวิตคู่ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีคนพูดคุยเหมือนเขาเข้ามาคุยแล้วทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายจู้จี้จุกจิกมากเกินไปคุณก็จะพักเบรกเนาะสิ่งที่หมอบอกประมาณนั้นค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดนะคะโสดในช่วงนี้นะคะเน้นเรื่องการงานการเงินเป็นหลักหมอเห็นค่อนข้างจะเด่นชัดนะบางคนบางกรณีคู่คนที่ชอบใจหรือว่าคนที่เข้ามาจีบอาจจะเสริมดวงในเรื่องของการงานการเงินด้วยเช่นกันนะคะก็ลองเปิดใจดูไม่เสียหายค่ะเพราะบางทีอาจจะ lucky in love lucky in game ด้วยเช่นกันนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะมาดูในด้านของ ในเรื่องของด้านสุขภาพนะคะระวังสายตาพร่ามัวหรือตาอักเสบหรือมีเกณฑ์จะต้องไปผ่าตัดตาในช่วงนี้นะคะหรือบางคนบางกรณีนะคะถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวถ้าเกิดคุณเดินทางบ่อยขับรถขับลาเนี่ยอาจจะมีการเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวหรือออฟฟิศซินโดรมได้ระวังไว้นิดนึงนะคะช่วงนี้กายภาพบำบัดตัวเองให้ดีนิดนึงนะคะหรือบางคนบางกรณีเพิ่งฟื้นไข้ฟื้นจากการดูแลกล้ามเนื้อตัวเองก็อย่าเพิ่งไปหักโหมนะคะเดี๋ยวมันจะกลับมาเป็นซ้ำให้ระวังไว้หน่อยเนาะมาดูในด้านของ สิ่งที่ต้องระวังนะที่หมอจะเตือนคือการระวังก็คือระแวดระวังคนที่เขาไม่ได้หวังดีกับเราแต่เราเลือกที่จะไม่พูดหรือเงียบจะดีที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวน้ำเขาเรียกอะไรนะ ทองแท้ไม่แพ้ไฟสิ่งที่หมอบอกคุณไม่ต้องไปเครียดหรือกังวลอะไรมากเราทำดีคิดดีสิ่งดีๆมันรอเราอยู่เนาะสิ่งที่หมอบอกคุณลดพลังงานความเครียดหรือกดดันตัวเองตรงนี้นิดนึงนะคะมีโอกาสนะคะในเรื่องการเงินเนาะอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาหรือมีการถูกหวยลอตเตอรี่นะคะหรือตัวเราเองอาจจะมีโชคมีลาภนะคะในการซื้อหรือการเสี่ยงโชคของเราก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะหรือซื้อในเวลาเฉียดฉิวออกเฉยเลยก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกหรือว่า เวลาเราไปทำบุญทำทานนะคะเราไปเสี่ยงเซียมซีหรือว่าตัวเราเองนะคะอาจจะชอบเป็นคนที่แบบว่าชอบจุดธูปเงี้ยเลขธูปเงี้ยคุณอาจจะได้เลขธูปมาจากตรงนี้ก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะพยายามปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระนะคะขอขมากรรมสิ่งต่างๆที่เราเคยทำผิดพลาดไปไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคนรักนะคะหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบของเพื่อนสนิทก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกประมาณนี้ในช่วงนี้ทำบุญทำทานนะคะจะไปปล่อยปลาปล่อยนกก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือว่าจะใครที่มีแผนอยากจะทำบุญทำทานหรือว่าการท่องเที่ยวในการทำบุญก็ได้นะคะก็จะเป็นดีเหมือนกันเนาะสิ่งที่หมอบอกอาจจะมีเกณฑ์ในรูปแบบนี้หรือว่าช่วยเหลือคนชราเจ็บป่วยนะคะสิ่งที่หมอบอกเน้นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีไปนะคะหมอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะในช่วงนี้ไม่ต้องไปคิดหรือไปเครียดอะไรมากปลงปล่อยวางให้ได้นะคะนิ่งที่สุดมันดีที่เรานะคะสิ่งที่หมอบอกเน้นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไปทางสถานที่ที่แบบว่า อะไรที่ต้องระแวดระวังนะคะเกี่ยวกับทางน้ำเนาะสิ่งที่หมอเตือนไว้นิดนึงนะคะทางน้ำเนาะให้ระวังไว้หน่อยในช่วงนี้นะคะเพราะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แบบฉับพลันที่เราไม่ทันคาดคิดเนาะสิ่งที่หมอบอกระวังนะคะดูสถานการณ์ให้ดีนิดนึงถ้าเกิดจะไปท่องเที่ยวในสถานที่ใดนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาเจอแต่พลังงานด้านที่ใช่นะคะการงานการเงินสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอสำเร็จสมปรารถนานะคะหยิบจับเงินล้านแสนได้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ